It's time to buy Ford พบกับ Ford Everest รุ่นสปอร์ต ในราคาเปิดตัว 1,484,000 บาท กระจังหน้าแต่งให้ สไตล์ Ford Explorer กันชนดำเข้ม บาดตาบาดใจ แม็กแต่งให้ใหม่ ลายแบบนี้ เขาเรียกว่าลายอเมริกา ไฟท้าย LED สวยงามแบบสปอร์ต มีกล้องมองหลังมาพร้อม และที่ให้ชุดแต่งท่อคู่ แบบนี้มีที่นี่ นายเอนก หน้าจอสัมผัส 10.1 นิ้ว จอกลางแสดงผลแบบสีเห็นชัดเจน พวงมาลัย 4 ก้านแบบสปอร์ต เชื่อมต่อระบบโทรศัพท์ Android Auto Apple CarPlay ได้ สนใจเป็นเจ้าของ คอมเมนต์มาใต้โพสต์